นะครับ
ก้อนหินบังอยู่
ดุมาก
โอ้โห
นี่เกียร์อะไร
หนึ่ง
สาม
3ครับ
สาม
อ๋อมาเยอะเลย
กำลังมันเยอะเกินรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกัน
ขนาดสาม
กำลังเยอะเกินดินซุยยางแข็ง ดอกยางพร้อมแต่แข็ง ทุกอย่างมันเป็น
ส่วนผสมเนี่ย
ตอบมันตอบรับกันหมด
สอดรับกันหมดนะครับเราจะทำยังไงนะครับ ก็ลองอีก4ไหวไหม หลุดละ ออกจากตรงนี้ก่อน ออกจากตรงนี้ก่อนปัญหามันคือตรงนี้
เคลียร์ตัวเอง
อย่าละโมบไป
อย่าเคลียร์หลายจุด
อย่าเคลียร์หลายจุดในทีเดียว ออกจากตรงนี้ก่อน
เคลียร์จุดเดียวก่อน
พอตรงนี้ปั๊บมันก็ออกจากหล่มแล้วตั้งหลักใหม่ จากเมื่อกี้ที่เรานั่งคล่อมแล้วมัน เรานั่งคล่อมแล้วรถมันฟรีทิ้งเพราะอย่างนี้ครับ
น้ำหนักกด
น้ำหนักเราไปกด คนขาสั้นตัวเล็กมันก็ทับเบาะ เอาขาลงพื้นมันก็ยันเบาะถูกไหมครับ มันก็เลยไปเป็นน้ำหนักกด นะครับ รถเนี่ยมันต้องการ ความอิสระก็คือสปริงมันต้องการความอิสระ ล้อมันกำลังจะปีนขึ้น
แต่เรากดไว้
เราดันไปนั่งทับลงสปริงมันก็ดีดกลับไปที่พื้น ล้อมันก็เลยไปขุดพื้นเพราะพื้นมันนิ่มกว่า ใช่ไหมแต่ถ้าพื้นมันแข็งมันก็ดีดตูดเราขึ้น ใช่ไหมครับแต่เนี่ยพื้นมันนิ่มมันก็หาทางออกไงอะไรที่มันง่ายกว่าสำหรับเขาเนี่ยเขาก็หาทางออกมันก็คือนิ่มกูไปข้างล่างดีกว่า
นั่งไปง่ายกว่า
แต่ถ้ามันเป็นโหนกซ้ายขวากูไปซ้ายก่อนดีกว่า
อะไร
สไลด์ดีกว่า เห็นไหมครับเพราะว่าเราไปทับมันไง แค่นี้ ในเมื่อเราออกจากการทับตรงนี้ไม่ได้ มีอุปสรรคตรงนี้แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ลงจากรถซะให้รถมันอิสระเพราะเราไม่สูงพอ
แล้วก็นั่งพักสักแป๊บ
เพราะเราไม่สูงพอใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราเหนื่อยอยู่
ไม่สูงพอให้รถแล้วก็ปล่อยให้รถมันอิสระนะครับ แล้วกลับออกมาใช้ torque ของมันให้ที่เหมาะสม สี่แล้วนะ
สี่เลยโอ้โหแม่งแรงดี
สี่แล้วนะ ยางมันแข็งเกิน
ใช่ใช่ใช่ท้ออาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ยางแข็ง
ยางมันแข็งเกินสี่แล้วมันเกินความจำเป็นแล้วอ่ะสี่อ่ะมันไม่ใช่แล้วอ่ะ เพราะว่าถ้ารถมันลอยตัวได้มันแทบจะไม่มีกำลังมันเกินความจำเป็น
ลอยขวาลอยพี่กันอ่ะแล้วตัดเข้าตรงกลางไปหาอาจารย์
ปัญหามันคืออะไรก็ เราต้องมาหาแล้วไอ้ดินซุยเราแก้ไม่ได้
ก็เข้า
มาแก้ที่รถหรอก
ต้องแก้ที่รถ
ตัดขึ้น
นะครับก็คือเราไม่ได้ปรับรถมาก่อน เพราะเราใส่ทางเรียบมาใส่ลมทางเรียบมา เราก็เห็นปัญหาแล้วทีละตัวทีละตัวดอกไม่ขี้เหร่นะ
ดอกดีเลยตรงนี้
ดอกไม่ขี้เหร่นะหมายถึงว่าก็ได้อยู่สำหรับอย่างนี้นะครับ ก็นี่คือปัญหาต่อไปนะครับก็ว่ากันไป โอเค ต่อไหม
แก้ทีละจุด